สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZa Racing วันนี้มีโอกาสมาทดลองขับขี่ Yamaha NMAX 155 รุ่นใหม่ล่าสุดแบบ All New ครับ รุ่นนี้คือมีมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เรียกว่า YECVT ครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าผมรู้สึกอะไรอย่างไง มีความคิดเห็นอย่างไรครับ รอติดตามได้เลย เรามาทำความรู้จัก All New Yamaha NMAX 2025 กันสักเล็กน้อยแล้วกัน เขาจะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยครับ ได้แก่รุ่น Standard แล้วก็รุ่นที่เป็น TechMax TechMax คือรุ่นที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าครับ มีระบบส่งสายพานเป็น YECVT ฮะ แล้วก็ตัว Standard ก็จะเป็นสายพานมูเล่ไล่เม็ดเหมือนเดิมครับ อันนี้หลักๆเลย ผมอยากเล่าว่าตัวไฮไลท์ของ NMAX อ่ะมันคือตัวที่เป็น TechMax ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็น YECVT นั่นแหละ คืออันนี้คือเทคโนโลยีใหม่เราเห็นข่าวก่อนหน้าแล้วเขาเปิดตัวที่อินโดนีเซียไปสักพักใหญ่แล้วครับ แล้วก็วันนี้คนไทยก็มีโอกาสได้สัมผัสเทคโนโลยีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องเล่าอย่างนี้รถ automatic สายพานกับ Yamaha เนี่ยอยู่คู่กับบ้านเรามายาวนานครับเขานิยามว่าเขาคือผู้จุดกระแสรถ automatic สายพานในไทยครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีประมาณพ.ศ. 2545-46 โดยประมาณครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จัก Yamaha Nouvo ครับ Nouvo คือตัวแรกที่เป็นผู้จุดกระแสจริงๆครับ คือเทคโนโลยีวันนั้นน่ะมันถูกใช้งานมายาวนานมากๆแล้วครับ แล้วก็วันนี้ครับปี 2568 แล้ว 2000 หรือไม่ก็คศก็ 2025 เนาะก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับ Yamaha ที่เอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใส่ในวงการครับ คือยังไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะสำเร็จไหม มันจะอะไรยังไงไหม คือมันใช้งานได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่มันจะได้รับความนิยมไหม อันนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ มันคือเรื่องของอนาคต แต่ผมเชื่อว่าเขาใส่แล้วใน NMAX Aerox ใส่แล้วที่อินโดนีเซีย อนาคต XMAX ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ แล้วก็วันนี้คือของใหม่ครับ มันคือของใหม่แล้วมันคือควบคุมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า มีกล่องสมองกลไกควบคุมทุกอย่างครับเรียกง่ายๆมันพัฒนารถอะให้ขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ในฐานะที่ผมมีโอกาสได้ลองแล้ว ผมรู้สึกว่ามันคือรถ automatic สายพานเหมือนเดิม แต่มันมีอะไรบางอย่าง มันมี feeling อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม มันจะมีการ boost จะมีการ engine brake ที่รู้สึกได้ครับ โดยเฉพาะ engine brake อะเวลาลงมาเนี่ยกดได้เลย 3 ระดับครับ มันรู้สึกหน่วงจริงๆฮะ แต่ถ้าใครกังวลว่า เฮ้ย เราอยากขับขี่รถใช้งานไม่อยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรไม่อยากอะไรก็ มันก็สามารถใช้ได้ปกติครับ อย่างที่บอกไปว่าสมมติอ่ะคุณผู้ชายอยากขี่สนุก อยากได้รถ automatic ขี่สนุกสักคันหนึ่งแล้วก็เลือกเป็น NMAX ที่เป็น TechMAX เข้าใช่ไหมกลับกันวันไหนคุณผู้หญิงอยากขี่ด้วย ก็สามารถสตาร์ทขี่ออกไปได้เลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว ไม่ต้องไปแตะต้องอะไรกับไอ้ตัว boost คันเร่งอะไรครับสตาร์ทเครื่องบิดคันเร่งขี่ออกได้เลย มันคือรถสายพานปกติทั่วไป แต่กลับกันถ้าคุณผู้ชายอยากขี่สนุกอยาก boost อยากมีอัตราเร่งเพิ่มเติม ก็กดได้ครับใช้งานได้ที่สำคัญผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อน ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งแล้วกันเวลาเทคโนโลยีใหม่มาปุ๊บอะแล้วก็เอามายัดใส่รถอะหลาย ๆ อย่างแล้วอย่าง Yamaha ก่อนหน้าจะเป็น YAMT ฮะเป็นเกียร์ที่อยู่ในตัว MT-09 อย่างเนี้ยมันเพิ่มเข้ามาแล้วคุณไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมาคุณสามารถขับขี่ใช้งานมันได้เลย อันนี้คือเรื่องที่ดีครับ มันคือเรื่องที่ควรจะเป็นเลยเรื่องนี้เลย เช่นเดียวกับตัวเทคโนโลยี YECVT ฮะ คุณสามารถใช้งานมันได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับ ต้องยกให้กับการวิศวกรของ Yamaha ที่ดีไซน์ออกแบบได้ดีฮะ อันนี้คือเรื่องที่ผมอยากเล่าแล้วกันครับ ประมาณนี้ครับ ความรู้สึกที่ผมได้ทดลองขับขี่กันสำหรับ All New Yamaha NMAX ที่เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าฮะ YECVT พูดเลยได้ว่ามันแตกต่างกับรถ automatic สายพานที่เคยขับมาทั้งหมดเลย มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกพิเศษครับไอตัวมอเตอร์ไฟฟ้านั่นแหละ ที่ผมไม่ได้ลองขับอ่ะนั่นคือสถานที่ฮะก็คือแก่งกระจานเซอร์กิตครับ ก็มันมีทั้งเป็นเนินเขาทางลงทางตรงอะไรพวกนี้มันทำให้แบบได้ลองหลายอย่าง ซึ่งตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างความพิเศษความแตกต่างก็คือหลักๆอ่ะเขาจะมี3 boost ใช่ไหมจะมี3 step ครับเวลาเร่งอ่ะรอบเครื่อง step ที่ 1 2 3 ตัวมอเตอร์จะปั่น step 1 step 2 step 3ครับสมมุติพอรอบเครื่อง 4,000 ปุ๊บอ่ะ เราจะสามารถใช้ boost ได้ใช่ไหมพอ boost 1มันจะเด้งพาไป boost 2แล้วก็ boost 3อ่ะผมรู้สึกว่ารถจะไม่ค่อยมีอาการบิดออกสักเท่าไหร่ แต่กลับกันเวลาแบบใช้ระบบนี้ในการเป็น engine brake เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันแตกต่างอย่างชัดเจนครับมันมีความหน่วงแบบสัมผัสได้เลยหน่วงระดับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับทำให้แบบเวลาลงเขาอะไรพวกนี้ไอ้ตัวนี้ช่วยได้ครับ แล้วก็อีกมุมนึงอย่างอันนี้นะผมมองว่ามันช่วยให้แบบการขับขี่มีมิติเพิ่มเติมครับที่สำคัญรถมีโหมดให้เลือก 2 โหมดครับ เป็น T โหมด T โหมดคือ Town Mode กับ Sport Mode ครับ คือตัว S ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยระหว่างขับขี่ใช้งานครับ ซึ่ง feeling การขับขี่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย อันนี้คือ feeling ที่ผมได้สัมผัสขับขี่มานะ พื้นฐานเรียกว่าจริงๆอ่ะเขาบอกใครเคยขับ NMAX มาพื้นฐานอะไรต่างๆอ่ะมันเหมือนเดิมหมด มันมีแค่การปรับเปลี่ยนภายนอกของรถนะครับ ปรับโฉมใหม่นี่คือเรื่องปกติ เดี๋ยวพาดู รอบคันครับ เพราะว่านอกจากไฮไลท์ของตัวที่เป็นตัว TechMax ที่เป็นรุ่น YECVT ก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าสายพานระบบส่งสายพานใช่ไหมไฮไลท์อันนี้เป็นตัว Standard หรือตัวที่เป็น TechMax ก็ได้เช่นกันครับ ก็คือการปรับดีไซน์ใหม่รอบคันครับ อันนี้ทาง Yamaha ยืนยันว่าเป็นการปรับโฉมแบบ all new เลยอ่ะให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวไล่ดูรอบคันครับ อย่างชุดหน้าอย่างเนี้ยก็ปรับใหม่ครับ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ครับสองดวงครับ ซึ่งเขาเคลมว่าคุณภาพแสงสว่างเนี่ยดีมาก ๆ เลย ทีนี้ถ้าเป็นตัว TechMax ใช่ไหม ตัวที่เป็น YECVT อ่ะมันจะมีเพจอยู่บอกเล็กๆน้อยๆครับ ตรงจุดหนึ่งแล้วก็ตรงที่ตัวชุดกรองอากาศตรงนี้ฮะ ที่เป็น YECVT ตรงนี้อันหนึ่งที่บ่งบอกว่ามันคือรุ่นที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็เป็นเรื่องสีสันนะฮะที่มีความแตกต่าง แต่ภาพรวมดีไซน์ของรถอ่ะเหมือนกันหมดจริงๆอ่ะผมให้ดูก่อนเลย ระบบไฟส่องสว่างเป็น LED หมดแล้วครับ เป็นรอบคันเลย Full LED ไฟท้ายนี่ผมชอบมากสวยฮะ ไฟท้ายนี่สวยเลย ดีไซน์ดีเลย มีโลโก้ Yamaha ฮะ เด่นๆ เรื่องท่านั่งการขับขี่อะไรพวกนี้รถตัวนี้ฮะมันไม่ใช่รถแบบรุ่นใหม่ มันคือรุ่นที่ทำตลาดมายาวนานครับพวกการดีไซน์ท่านั่งการจัดการท่านั่งการขับขี่พวกนี้ทำได้ดีตั้งแต่นานแล้วคือรถมันถูกพัฒนามายาวนานครับทำให้แบบตัวปัจจุบันหรือตัวก่อนหน้าโฉมก่อนหน้าก็ทำได้ดีครับยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือคนซ้อนก็ตามครับผมอันนี้เรื่องท่านั่งการขับขี่ถือว่าดีมากๆ balance รถทำได้ดีฮะ control พลิกรถซ้ายพลิกรถขวาทำได้ดีครับระบบเบรกไม่เป็นปัญหาฮะพอเป็น NMAX ปุ๊บอะความจำของผมนะพอเป็น Yamaha NMAX ปุ๊บอะผมรู้สึกได้เลยว่าเขาให้เทคโนโลยีความปลอดภัยเยอะกว่าเพื่อนๆ ดิสหน้าหลัง ABS หน้าหลังแล้วก็มี traction control ครับเรียกว่าให้เยอะกว่าเพื่อนแล้วกันมีเยอะกว่าเพื่อนครับเรื่องความปลอดภัยถ้าใครแบบใส่ใจเรื่องระบบช่วยเหลือการขับขี่พวกนี้นะ NMAX คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมครับผมพูดเสมอครับของบางอย่างมีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าไม่มีให้ใช้ครับแล้วพวกนี้ยืนยันว่ามันช่วยคุณได้จริงครับบางอย่างเทคโนโลยีปัจจุบันอ่ะมันสามารถมันฉลาดมากๆที่จะเข้ามาช่วยจัดการบางจังหวะของการขับขี่ของคุณให้ดีขึ้นครับอันนี้ยืนยันเลยอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆของรถแล้วกันทีนี้ให้ดูเรือนไมล์แบบชัดๆฮะมันจะมีแสดงผลข้อมูลครบถ้วนครบทันฮะเห็นไหมมีค่าเฉลี่ยต่างๆฮะแล้วก็เวลาใช้งานเห็นไหมนี่คือ T mode สามารถปรับได้เป็น S mode S mode คือ Sport นี่คือ Town mode แล้วก็อย่างบอกเป็น 1 2 3 อะไรพวกนี้ฮะที่บอกไปตอนแรกแล้ว แล้วก็หน้าจอ2ครั้ง2ชั้นนะฮะเหมือนนี่เลยเหมือน XMAX เลยอันมันจะแสดงแผนที่แสดงแมปจาก Garmin อีกด้วย ของพวกนี้ถือว่าของดีให้มาฮะ อันนี้หน้าจอตัว Standard นะ เห็นว่ามันจะมีความแตกต่างกันนะฮะ กับตัวที่เป็น TechMax ตัวสวิตช์แฮนด์ฝั่งซ้ายดูถ้าเป็นตัว TechMax ตัวที่เป็น YECVT ถือว่ามันจะมีตุ่มเพิ่มเติมเข้ามาฮะอย่างตุ่ม shift อย่างนี้ ตุ่ม Home อย่างนี้เครื่องจอยสติ๊กอย่างนี้ฮะ เพราะว่ามันเป็นหน้าจอ TFT แล้วหน้าจอสีเพิ่มเติมเข้ามาใช้งานง่ายฮะ แทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเลย ส่วนฝั่งขวา Run Off ฮะ ปกติไฟผ่าหมากฮะ แล้วก็ Start จบแล้ว ก็คือพวกสวิตช์อะผมยืนยันว่า ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมฮะใช้งานง่าย มีเรื่องหนึ่งฮะที่ขับแล้วก็เจอมาคือเรื่องตุ่ม shift ตุ่ม boost เนี่ยกับตุ่มแตรมันใกล้เคียงกันใหม่ๆ เชื่อว่าใครหลายคนอาจจะกดผิดอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าผมก็กดผิดเช่นเดียวกันครับ แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งน่าจะชินนะน่าจะไม่มีปัญหาเลยเรื่องตุ่มนี้นะเวลา shift กับแตรใกล้ๆกัน เช่นเดียวกับสวิตช์แฮนด์ฮะตัว Standard ก็จะมีความแตกต่างฮะมีปุ่มให้กดอยู่น้อยฮะไม่มีอะไรมากมายแตกต่างกับตัว TechMax ที่มีปุ่มนู่นนี่นั่นมี boost มีนั่นนี่ฮะ นี่คือความแตกต่าง เรื่อง ที่ใส่ของฮะที่ใส่ของมีทั้งซ้ายทั้งขวาฮะแล้วก็มีที่ชาร์จเป็น Type C แล้ว หัวเป็น Type C เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นเก๊ะ นี่เปิดปิดได้แล้วก็ใต้เบาะ ก็เหมือนเดิมฮะใต้เบาะนี่ขนาด 25 ลิตรฮะ ใหญ่ใช้ได้ฮะขนาด 25 ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ที่เขาเคลมไว้ ทีนี้ทาง Yamaha ก็คือเขามีให้เลือก 2 รุ่นย่อยครับสำหรับ NMAX ก็คือเป็นรุ่น YECVT ครับที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ยังมีรุ่น Standard อยู่เหมือนเดิมครับ มันเป็นตัวเลือกแล้วกันสำหรับรุ่น YECVT ครับพูดว่ามันคือเทคโนโลยีใหม่มันคืออนาคตของ Yamaha ครับแล้วก็เชื่อว่าอนาคตเนาะมาแน่ Aerox เขาต้องมาแน่นอนอยู่แล้วเพราะเปิดตัวที่อินโดไปแล้ว แล้วก็คิดว่า XMAX ในอนาคตครับก็ต้องยัดมาเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้และการสำหรับ All New Yamaha NMAX 155 ที่เป็น YECVT ครับก็มอเตอร์ไฟฟ้า ยืนยันคำเดิมครับ 10 ปากว่าไม่เท่ากับคุณไปสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองฮะ สามารถไปสัมผัสคันจริงได้แล้วที่ตัวแทนศูนย์จำหน่าย Yamaha ทั่วประเทศครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อะไรอย่างไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจพวกเราด้วยฮะ ชาว BoxZa Racing